อาจารย์เฉลิมชัยท่านมักจะพูดเสมอครับว่าท่านไม่กลัวความตาย ผมว่ามนุษย์ทุกคนน่ะก็กลัวตายทั้งนั้นนะครับ ท่านอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยท่านมองความตายต่างจากคนอื่นยังไง ท่านถึงได้ไม่กลัว
แม่ไอ้หมูมึงถามกูเรื่องความตาย ไอ้ความตายเนี่ยนะ มันเป็นของยิ่งใหญ่ที่สุด มึงรู้ไหมความตายเป็นของเรา ของจริงนอกนั้นไม่ใช่ของเราพ่อแม่ไม่ใช่ของเราลูกเมียไม่ใช่ของเราสมบัติบ้าไม่ใช่ของเราที่ดินไม่ใช่ของเราวัดเราคุณก็ไม่ใช่ของกู ของกูมีอย่างเดียวคือกูเกิดแก่เจ็บตายความตายเป็นสิ่งที่กูจะต้องพบการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของเราคือความจริงนอกนั้นไม่ใช่ความจริงแต่พวกเราไม่ศึกษามึงรู้ไหมมนุษย์ไม่ศึกษาเรื่อง ความตาย พวกเราทุกคนไม่เคยรู้จักความตายแล้วปฏิเสธมันแล้วหวาดกลัวมันแล้วหนีมันหลบมันลี้มันไม่อยากพูดถึงมันมึงรู้คนทุกคนพูดถึงความตายแล้ว <laughs> ตายห่าอย่าพูดอย่าพูดเป็นลางไอ้ห่าแม่งมึงพูดได้ไงมันเป็นลางไม่ดีเป็นลางไม่ดี ไอ้ห่ามึงรู้ไหมความตายมันต้องพูดทุกวันเพราะมันยังไงมันก็มาถึงมึงอยู่ดีมึงต้องเตรียมความตายไว้ให้เรียบร้อยอาจารย์พุทธทาสบอกว่าต้องหัดตายก่อนตายจริงต้องฝึกตัวเองให้ตายก่อนความตายจริงจะมาถึง นั่นคือวิธีการนั่นคือหลักธรรม ของการที่จะเข้าใจว่าความตายนั้นเป็นสิ่งที่น่าศึกษามากที่สุดยิ่งกว่าวิชาใดในโลกนี้กูเรียนวาดรูปมาแทบตายหาเกิดมาก็ฝึกวาดรูปทำมาหากินแล้วเสร็จเรียบร้อยก็หมดไปดังนั้นเราต้องฝึกไปสู่ความตายความตายไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัว ตายไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวต้องหัดตายก่อนตายจริงเพราะมันยังไงมันก็มาถึงมึงอยู่ดี มึงเข้าใจมนุษย์คนอื่นนั้นกลัวความตายเมื่อกลัวความตายเมื่อมึงถึงความตายนั้นมึงจะหวาดกลัวมึงจะผวามึงจะโอ้ มึงไม่อยากตายมึงรู้มึงห่วงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มึงห่วงตั้ง เมียลูกมึงห่วงสมบัติมึงห่วงนู่นห่วงนี่มึงยังไม่ได้แก้แค้นใครเลย วุ่นวายไปหมดใจของมึงอะแม่งแบบโอ้โหมันวุ่นวายแล้วมันคุมไม่ได้มันกลัวสุดท้ายคิดอย่างเดียวคือกลัวตายมึงก็จะมันต่อสู้สุดท้ายมันก็ตายอยู่ดี นั่นเขาเรียกว่าการตายที่ไม่สงบมึงฟุ้งซ่านความตายของมึงยังไม่มีระเบียบ คนมีธรรมะจึงจัดการความตายของตัวเองอย่างมีระเบียบความตายที่ละเอียดปราณีตการเข้าสู่มิติแห่งความตายโดยรู้ความสงบเกิดขึ้นกับใจของเรากายกับจิตแยกกันกายไม่ใช่ของกูเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ถูกเผาไปไม่เหลืออะไรกูทิ้งทุกอย่างในโลกกูไม่สนใจกูไม่สนใจสมบัติสถานกูไม่สนใจพ่อแม่กูกูไม่สนใจลูกเมียกูเพราะกูรู้ว่าทุกอย่างนั้นแม่งสุดท้ายมันไม่มีอะไร มึงรู้ไหมมันไม่มีอะไรมันเป็นสมมุติหมดแล้วเขาก็ตายจากกันกูก็ตายจากเขา เมื่อไม่รู้จักมันมึงจึงหวาดกลัวเวลามึงจะตายมึงโอ้ร่างกายมึงไม่ไหวแล้วมึงนอนนิ่งแต่ใจของมึง โอ้ใจของมึงแบบไม่สงบเลยมึงรู้ไหม คนที่ไม่ศึกษาความตายจึงทรมานที่สุดในความตายที่เกิดขึ้นจริงมึงรู้ไหมกูฝึกไปเพื่ออะไรฝึกเพื่อไปรู้จักมันกูยินดีกับความตายที่มาถึงกูเมื่อไหร่ก็ได้ความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องพูดถึงกูยินดีกูยินดีกับทุกอย่างเพราะกูรู้ว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นของกูเป็นความจริงอยู่ที่ว่ามึงจะเจอหนักหรือเจอเบาแต่สุดท้ายมึงก็เจอหนักอยู่ดีนั่นคือตายดังนั้นมึงจะทำยังไงคนมีธรรมะจึงไม่กลัวความตายยินดีเบิกบานกับความตายพุทธศาสนาสอนดีมากธรรมะของพระเจ้าสอนดีมากแต่ ไม่เคยมีใครศึกษาจริง มัวไปศึกษาอย่างอื่นมากมายศึกษาสิ่งที่หากินแต่มึงไม่ได้ศึกษาความจริงนั่นก็คือจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ในตัวมึงร่างกายมึงตายแต่จิตวิญญาณมึงไม่ได้ตายถ้ามึงรู้จักมันมึงก็จะทิ้งทุกอย่างในโลกนี้ทิ้งหมดเลยการเป็นอาการสงบมึงทิ้งอะไรกิเลสทั้งหมดของมึง ขัดเกลาใจมึงตลอดเวลาฆ่ากิเลสทุกตัว ความยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างแม่งหมดไปมึงรู้ไหมเมื่อร่างกายเป็นของไร้ค่ามันจึงวางร่างกายมันเฉยนั่นคือความว่างเมื่อเกิดความว่างนั้นความตายจึงมาถึงด้วยการรู้ด้วยสติมึงเข้าใจไหมลมหายใจทุกอย่างมึงรู้ความเจ็บป่วยของมึงมึงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของมึงแล้วมึงกำลังเห็นความทุกข์ทนในร่างกายของมึงแล้วสุดท้ายจิตวิญญาณของมึง ก็หลุดออกจากร่าง โดยสติที่มึงรู้ด้วย มึงรู้ด้วย มึงรู้ไหมนั่นคือสิ่งที่เขาฝึกสติฝึกสติเพื่ออะไรไปสู่ความตายฝึกสติเพื่ออะไรเพื่อความสำเร็จในโลกแห่งสมมุติสติจึงเป็นเรื่องสำคัญสูงสุด ของทุกศาสนา มึงรู้ไหมมึงรู้ว่ามีมนุษย์คิดแบบกูกี่คน มึงรู้ไหมมันมีแต่คนมีธรรมะสูงสูงคนที่เรียนธรรมะมาอย่างดีจึงรู้สึกแบบกู กับว่าเมื่อความตายอ่ะ กูไม่อยากตายกูไม่อยากตายฮะมึงอย่ามาพูดความตายกับกูไม่เอากูไม่ตายกูไม่ตาย มึงรู้ไหมมึงสุดท้ายมึงก็ตายหาอยู่ดี หมูมึงต้องเรียนรู้เหมือนกูแล้วมึงจะมีความสุขกับโลกนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับมึงคือสิ่งที่มึงยินดีรองรับมึงยินดีรับมันมึงยินดีรับกับความทุกข์ มึงอย่าหวาดกลัวความทุกข์และไม่ยอมรับกับความทุกข์และมึงจะโคตรทุกข์ทุกข์กาย เป็นเรื่องธรรมดา มึงอย่าทุกข์ใจกายมึงเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นของสมมุติทั้งหมดดังนั้นมึงเรียนรู้มัน แล้วมึงก็จบมึงเข้าใจนี่คือความสุขที่นิรันดร์การได้ไปอยู่กับพระเจ้านั่นเป็นแอบสแต็กเป็นนามธรรมเป็นนิรันดร์มึงไม่ต้องกลับมาเกิดอีกพระเจ้ารองรับมึงอยู่ข้างบน แล้วมึงจะกลัวความตายไปทำไม ไอ้บู มึงอย่าหวาดกลัวความทุกข์แล้วมึงจะโคตรทุกข์ทุกข์กายเป็นเรื่องธรรมดามึงอย่าทุกข์ใจ
ในเมื่อชีวิตทุกชีวิตครับมีเกิดแก่เจ็บและตายเป็นของธรรมดาครับแล้วเราจะมานั่งกลัวความตายกันทำไมครับผมว่าเราเอาเวลามาคิดดีกว่าครับว่าเราจะมีความสุขทุกวันจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตเราได้ยังไง
ครับท่านผู้ชมมาติดตามกันมานานโอ้โหไอ้หมู แฟนพันธุ์แท้ผมมันทุ่มเทตรงนี้มันทุ่มเทผมเป็นชีวิตที่น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไอ้หมูคิดว่าสิ่งที่ผมพูดหรือสิ่งที่ผมกระทำจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่รู้สุดยอดจริงหรือเปล่าติดตามนะครับกดอะไรนะสไครสเคยซับสไครบ้าบอคอแตกอะไรกดติดตามมาหน่อยครับแล้วพบกันติดตามไปเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อยๆ
ครับก็เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมานะครับเราทางเพจแฟนพันธุ์แท้อาจารย์เฉลิมชัยครับก็มีเสื้อมาแจกสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามเรามาตลอดครับกติกาก็ง่ายๆครับแค่แชร์ Fan of Chalermchai ตอนนี้นะครับไปที่หน้า Facebook ของท่านนะครับแล้วแคปหน้าจอครับส่งกลับมาใน inbox ของเพจเราครับเราก็จะทำการจับฉลากหาผู้โชคดีในทุกๆครั้งนะครับหวังว่าทุกๆท่านจะติดตามเราไปตลอดนะครับขอบคุณมากๆครับ